สวัสดีครับผมอ่าวันนี้อ่าจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราแนะนำการแก้ไขเบื้องต้น การ เข้าเกียร์แล้วรูดของ SUZUKI CIAZ ไปนะครับ ก็วันนี้เราก็ได้ของมาแล้ว ก็คือสั่ง Lazada มาแล้วราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน โอเค อ่า เรามาดูกันว่าของเป็นไงนะครับ ที่จริงมันก็เป็นแค่บูชตัวเล็กๆครับ ก่อนอันนี้ไอ ของรถ Suzuki เองอ่ะ มันจะเป็นบูชไอตัวเนี้ยครับ มันจะเป็นพลาสติก ที่มากับรถเลยนะครับ ตัวนั้นมันแตกไปเนาะ เราก็เลยซื้อมา ก็วิธีการแก้ การเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องดึงคอนโซลออก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก่อนนะ ก็คือว่า เหมือนเดิมก็คือเอามือ กดไปแล้วก็ดึงออกมา ง่ายๆ แล้วก็เอาที่ถาด นี่ออกก็คืองัดแล้วก็ดึงออกมา มันงัดหลายรอบอะ มันก็เลยออกง่าย โอเค ก็ตอนนี้อ่า ถ้าดูอ่ะ มันก็หลุดอยู่เนาะ ก็คือตอนเนี้ย เกียร์ผม ก็ยังหลุดอยู่ เห็นไหมครับ อ่า ก็คือมันมันหลุดอยู่ออกจากเบ้าเนาะ อ่า ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ลองใส่ กดดูแล้วมันไม่ได้ เราต้องมาแกะตัวตัวคอนโซลในตัวนี้นะครับ วิธีแกะก็คือเราต้องเอาไอ้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ออก แล้วก็ไอ้คอนโซลตรงนี้ออกด้วยนะครับ จริงๆบอกออกก็ได้นะแต่ เริ่มขี้เกียจแล้ว โอเค วิธีแกะนะครับก็คือถอดน็อตตรงนี้ออกเนาะ อันนี้ผมผมแกะไปแล้วเบื้องต้นแล้วนะ โอเค ออกสองตัวนะครับ โอเค แล้วจะมีข้างหลัง จะมีข้างหลังน็อตข้างหลังตรงนี้นะครับ
สองฝั่งนะครับ
สองฝั่ง เราก็ต้องแกะออกนะครับ
อ่ะพอแกะเสร็จปุ๊บเราก็ดึง
พอแกะเสร็จก็ดึง
เดี๋ยวนะครับ
เสร็จก็ดึง
ดึงคอนโซลกลางออก
ดึงคอนโซลออกก่อนเลย
อ่ะนี่นะครับ
ดึงออกเสร็จนะครับ
ก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่ง
ก็จะมีน็อตอีกตัวนึงฝั่ง
ด้านคนขับนะครับ
ก็จะมีด้านคนขับมันจะอยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ เราก็ ล้วงๆหน่อยนะ
อ่านั่นแหละครับ
แกะ ไข ไขไปเลยครับ
อ่าโอเค
หลุดปะ
น็อตหลุดแล้วครับ แล้วก็มาหมุนเอามือหมุนออกได้เลย
อ่าแล้วก็ดึงคอนโซลออกเลย โอเค
อ่า
ตอนนี้เราก็จะเห็นอ่า ในส่วนของ บูชที่มันแตกนะ ตอนนี้ผมก็เมื่อกี้ผมก็เอาไปใส่ไปแล้ว ก็คือ ก่อนนั้นเนี้ยมันมันหลุดอยู่ ตัวนี้เนี่ยมันหลุดนะครับ
ไอ้ตรงทองแดงมันเป็น
อ่า
พลาสติกที่มันแตก
ใช่ ผมก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วก็คือเอาเอาพลาสติก ใส่ไปข้างในนะครับ แล้วก็อ่าเอาบูชใส่ก่อน บูชใส่ เอาด้านแบนใส่ แล้วก็เอาพลาสติกใส่ตามนะครับ แล้วก็เอากิ๊บล็อกตาม ก็คือตอนนี้แน่นตึกเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะประกอบกับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เทสเข้าเกียร์อะไรพวกนี้ให้ดูนะครับ อีกรอบนึง
งั้นเดี๋ยว ขอประกอบกลับก่อนนะครับ
นะ เดี๋ยวขอประกอบกลับก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ให้ดู ก็น่าจะเสร็จแล้ว โอเค ครับผม ก็ตอนนี้อ่าเรา ประกอบพวกคอนโซลอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอัน นี้เดี๋ยวเราค่อยใส่ตามนะ โอเค
เรามาทดสอบก่อนเนาะ
เดี๋ยวทดสอบการเข้าเกียร์นะครับ ลองสตาร์ทเครื่องเลย อ่า ลอง กดเบรกมือปลดไปวะ ไม่ปลดเดี๋ยวเดี๋ยวรถ
จรวดพุ่ง
เหยียบเบรกด้วยนะครับ อ่าเกียร์ อาร์ แล้ว เอ็นแล้วครับ ดีนะครับ ง่ายๆครับ เสียตังค์แค่เจ็ดสิบห้าบาทเนาะไม่ต้องเข้าหาช่าง <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ